แล้วทองคำเนี่ยนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงมาให้ซื้ออีกไหมก็อย่างที่บอกครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงได้นะครับในช่วงของวันที่ 11 กับ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับมันขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยได้ถึงประมาณ 2,392 เหรียญเลยนะครับแล้วตอนนั้นทองคำก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับผมบอกแล้วว่าทองคำมันจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมนะครับผมยังบอกเลยว่า โอกาสที่มันจะหลุดต่ำกว่า 2,350 เหรียญเนี่ยมันยากนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ย่อลงมาถึงนะครับมาเหยียบเล็กๆน้อยๆที่ประมาณ 2349 แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับไอการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราเนี่ยจะต้องรีบไขว่คว้ารีบซื้อนะครับทีนี้ใน2วันที่เหลือจากนี้นะครับทองคำเนี่ยก็ยังยืนยันว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับทองคำเนี่ยนะครับยังมุ่งหน้าต่ออีกนะครับไม่ใช่แค่ 2380 นะ กรอบกำไรนะครับใน2วันนี้นะครับยังมุ่งหน้าขึ้นต่อเนี่ยได้ถึงประมาณ 2389 จนถึง 2392 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมนะครับ และกรอบที่2ครับถ้าเกิดทะลุ 2392 ขึ้นไปได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้เลยครับทะลุขึ้นไปได้ปุ๊บมันไปต่อยาวๆเลยครับ เป้าหมายกำไรกรอบที่2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2404 จนถึง 2406 นะครับแล้วก็กรอบที่3ครับอยู่ที่ประมาณ 2410 จนถึง 2412 นะครับนี่คือ3กรอบที่อาจารย์เติ้งจะให้ไว้อีก2วันนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาตามคำนวณแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับผมคำนวณจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคาประมาณ 2,415 เหรียญนะครับนี่คือตัวเลขสูงสุดที่ผมคำนวณได้นะ คำถามถามต่อว่าแล้วถ้าทองคำเนี่ยนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงมาให้ซื้ออีกไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ยังมีโอกาสย่อตัวลงอยู่นะซึ่งกรอบแรกเนี่ยนะครับจะย่อลงมาแบบสั้นๆเนี่ยประมาณ 2368 จนถึง 2370 ครับกรอบแรกเข้าซื้อได้ กรอบที่2ครับย่อตัวลงมาที่ 2358 ถึง 2360 ครับเข้าซื้อได้และกรอบสุดท้ายครับที่ราคา 2350 จนถึง 2352 นะครับก็เข้าซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับจำเอาไว้ครับว่า2วันนี้นะครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้เนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางหรือจุดสับขาหลอกนะครับเป็นขาลงเนี่ยอยู่ที่ราคา 2,348 เหรียญนะครับถ้าตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือ 2,348 เหรียญได้อยู่นะครับเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ยังทำงานต่อแบบเรื่อยๆเลยนะครับยังไม่มีการเสียสมดุลนะแต่โอเคถ้าเกิดทองคำนะครับมันหลุดต่ำกว่า 2,348 เหรียญลงมาได้ครับทองคำนะครับก็จะกลายเป็นเทรนขาลงระยะกลางและก็จะเข้าสู่โหมด sideway ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวถึงตอนนั้นเนี่ยผมจะมาสรุปแนวทางการเล่นแบบ sideway อีกทีหนึ่งละกันนะครับ ส่วนคนที่ชอบเล่นเปิดขาย sell นะครับชอบเล่นเก็งกำไรขาลงเนี่ยนะครับผมแนะนำแบบนี้ว่าให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอนะที่ 2373 2370 แล้วก็ 2368 นะครับถ้าหลุดมาได้ทั้ง 3 ไม้นี้พร้อมกันนะครับก็มีโอกาสที่จะไปรอกินกำไรเนี่ยที่ประมาณ 2358 จนถึง 2360 ได้เลยนะครับ สรุปสำหรับคนเล่นทองคำแบบ Gold Spot นะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์เติ้งมองว่าให้เน้นเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ตามเทรนขาขึ้นระยะกลางก่อนนะครับ จำให้แม่นเลยว่าตราบใดที่ 2 วันนี้ทองคำยังยืนเหนือ 2348 ได้อยู่นะครับทองคำจะออกแบบมาในรูปแบบ sideway up ก็คือย่อลงเพื่อขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 2348 ลงไปได้ใครที่ พอร์ตเงินไม่ถึงหรืออดทนไม่ไหวอดใจไม่ได้ stop loss ออกไปก่อนนะครับที่ 2348 ครับโอเคจบนะครับสำหรับ Gold Spot นะ มาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับปัจจุบันราคาทองแท่งออนไลน์ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 40,750 จนถึง 40,850 บาทต่อบาททองนะครับก็ ตอนนี้ทองคำแท่งนะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยไปได้สูงถึงระดับประมาณ 49,950 จนถึง 41,000 ถ้วนนะครับและกรอบที่2ครับที่ประมาณ 41,100 จนถึง 41,150 นะครับสูงสุดที่คำนวณได้จริงๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 41,250 จนถึง 41,300 บาทต่อบาททองนะครับใครอยากซื้อทองคำตอนนี้ซื้อได้ไหมนะครับมีคำถามถามมาเยอะมากนะครับตอบเลยอยากซื้อตอนนี้ซื้อได้นะครับจำไว้แค่จุดเดียวเลยว่าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือ 40,600 บาทได้อยู่นะครับย่อลงมาทยอยซื้อได้เรื่อยๆนะครับทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับย่อแล้วซื้อ buy นะครับเอาด่าน 40,600 บาทเป็นเกณฑ์ในการ stop loss นะครับหรือว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 40,600 บาทลงไปได้นะครับแล้วอยากจะไปซื้อราคาต่ำกว่านี้นะครับก็ไปรอซื้อได้นะครับที่ราคาประมาณ 44,450 จนถึง 40,500 นะครับแล้วก็ 40,250 จนถึง 40,300 บาทต่อบาททองเนี่ยสามารถดักซื้อได้นะครับส่วนคนที่อยากเล่นเปิดขายเซลล์ลงมานะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 40,600 บาทลงไปได้นะครับก็จะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์นะครับก็สามารถที่จะเล่นกำไรกินกำไรขาลงได้เช่นเดียวกันนะครับจบนะครับสั้นๆวันนี้นะครับในการอัปเดตแนวโน้มทองคำนะเดี๋ยวถ้าคิดว่าคงไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับคิดว่า2วันนี้น่าจะเป็นไปตามแผนที่อาจารย์เติ้งวางไว้ให้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ